สวัสดีครับมื้อนี้ลูกชายหล่าสิมาทำการรีวิว บักม่วงน้อยนะครับผมเนี่ยครับบักม่วงน้อยนะครับ เป็นผลไม้นะครับ เป็นผลไม้ที่หาทานยากมากๆเลยนะครับ แต่ละปีนะครับ คันบ่ไปย่างตลาดก็บ่เห็นนะ <laughs> บ่ได้ไปขึ้น โกบักม่วงซันเองนะครับ แต่ก่อนเยอะมากเลยนะครับ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับหลายแห่งนะครับผม แต่ว่าซุมื้อนี้หากินยากๆนะครับ อ่า วิธีการนะครับ วิธีการพอเราได้ลูกมะม่วงนะครับ พอได้ลูกมะม่วงบักม่วงน้อยมานะครับผม พอดีพายุเข้านะครับ พายุเข้า มันก็เลยตก <laughs> มันก็ก็เลยมันก็เลยหล่นนะครับ เลยได้กินนะครับ ปกติแล้วก็บ่ขึ้นนะครับ มีแต่เอาหนังสติ๊กยิงเอานะครับ เนี่ยครับพอได้ลูกที่หล่นมานะครับอ่ะ ลูกนี้นะครับ เราก็จะทำการล้างนะครับ ล้างล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ หรือสำหรับผู้ที่ต้องการให้ยางมันติดปากนะครับ ก็บ่ต้องล้างนะครับ กินเบิดหน่วยนะครับ <laughs> กินเบิดหน่วยนะครับ นี่นะครับ พอได้มานะครับ เราก็จะมาตัดนะครับ ล้างเสร็จเราก็ตัดนะครับ ตัดตัดหัวมันนะครับ ตัดขวัญมันออกนะครับ แต่ว่าถ้ามันสดๆใหม่ๆ มันจะมียางนะครับ มันจะมียางติดนะครับ เราจะทำการตัดออกซะก่อนนะครับ แล้วมันก็จะมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ จะได้บักม่วง เป็นตาแซ่บนะครับ เป็นตาแซ่บ วิธีการนะครับ บีบตูดนะครับ บีบตูด พอเราตัดเสร็จเราก็บีบตูดมันนะครับ บีบตูดมะม่วงนะครับ อ่ะ บีบตูดขึ้นมา น้ำมันก็จะไหลซีดๆซีดๆนะครับ อ่า แกนในมันก็จะออกมานะครับ แกนในนะครับผม เราก็จะทำการชิมนะครับ ชิม หวานอมเปรี้ยวนะครับ หวานอมเปรี้ยวนะครับ ขออนุขออนุญาตนะครับ ใส่มือนะครับ เปิบนะครับ หวานอมเปรี้ยว อร่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้กล้องเขานะครับ กล้องเขาหน่อยขาแม่ <laughs> กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ พอเราได้โบกบักม่วงนะครับนี่คือโบกนะครับ โอ้น้ำน้ำเฮีย <laughs> น้ำเฮียเอาเวิร์ดเลยนะครับ อ่า ได้โบกก็ข้าวเหนียวนะครับ เราก็ทำการยัดนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ยัดข้าวเหนียวเข้าไปนะครับ น่าอร่อยไหมครับ เนี่ยครับ เราก็จะทำการบีบบีบให้ น้ำมะม่วงนะมันเข้ากับข้าวเหนียวนะครับ เมื่อกี้มันก็ หกไปที่เรียบร้อยไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่านะครับ อ่า บีบนะครับ บีบให้มันเข้ากันนะครับผม อ่า แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าชอบน้ำมะม่วงเยอะๆก็จะใส่ข้าวเหนียวน้อยๆนะครับ อ่า ผมก็จะใส่พอปริมาณนะครับให้มันพอดีกันนะครับ อ่า พอยัดเข้าไปแล้วนะครับ ยัดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการบีบบีบบีบสักนิดนึงนะครับ ให้น้ำมันเข้านะครับ แล้วก็ทำการชิม <laughs> จะไม่กินนะครับ จะทำการชิมนะครับ ชิมดูนะว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ อืม ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้ง อืม อร่อยนะครับ อร่อย เปลือกยาวทิ้งนะครับ เปลือก เปลือกห้ามเอาทิ้งเด็ดขาดนะครับ เอาไปเห็ดปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยดอกไม้นะครับ ปลูกดอกไม้ได้เต็มเลยนะครับ แต่ละดอกมีชื่อนะครับ ใครอยากรู้ว่าชื่ออะไรนะครับ สอบถามใต้คอมเมนต์นะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกชื่อนะครับ ว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ ดอกไม้ก็มีชื่อนะครับ อืม กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับ ไม่รู้จะฆ่าแม่หรือแม่จะฆ่านะ <laughs> ไม่รู้แม่จะฆ่าหรือจะฆ่าแม่นะครับ เพราะว่า นึ่งไว้น้อยนะ <laughs> อร่อยนะครับ หาทานยากมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ มะม่วงนะครับ มะม่วงสดๆ อาจจะมียางนะครับ ยางนะครับ เนี่ย บีบตูดนะครับ บีบตูดแล้ว <laughs> เม็ดมันจะขึ้นมาแล้ว <laughs> น้ำหยด หวานอมเปรี้ยวอร่อยมากครับ กินเยอะไม่ได้นะ มันจะอิ่ม มันจะอิ่มนะ เดี๋ยวมันอิ่มก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย